สวัสดีครับ วันนี้ผมแนทและเพื่อน จะพามาเดินชมประเพณีอุ้มพระดำน้ำประเพณีอุ้มพระดำน้ำเป็นประเพณีของชาวเพชรบูรณ์ ผมจะพาทัวร์และเดินชมได้เลยครับ นี่นะครับคือบรรยากาศของขบวนแห่อุ้มพระดำน้ำเชิญชมได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ จากการที่ผมไปเดินทัวร์ผมก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ มาปีแรก ก็ถ้ามีโอกาสอีกปีหน้าผมก็จะมาอีก
สาม
ต่อจากเมื่อคืนนะครับ ที่เราไปเดินขบวนกันมา วันนี้ผมจะพาไปชมประเพณีอุ้มพระดำน้ำตามผมมาได้เลยครับ
ให้ประชาชนอุดมสมบูรณ์
นี่ผมก็อยู่ในพิธีนะครับ คนเยอะมากเลย ผมรู้สึกถึงแรงศรัทธาของชาวเพชรบูรณ์ไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้
เรือ
พิธีก็ใกล้จะจบลงแล้วครับ เหมือนผมจะมาช้าไป
ยนต์ผ่านนะครับ
คนเยอะมากเลย
สักครู่รอให้เรือท่านประธานได้
ชมบรรยากาศที่เหลือได้เลยครับ
ตรวจผ่านเรียบร้อยก่อนนะครับ
แนทอะมาช้าเลยพามาช้าเลยแนทอะ
กรมการเมืองฝ่ายเวียง
ธรรมดาครับคนหล่อตอนนี้ผมก็รอเก็บของพิธีสิริมงคลที่เขากำลังจะแจกนะครับ
นะครับได้ประกอบพิธี
เชิญชมได้เลยครับ
ในการ เสก ทำน้ำมนต์นะครับดังนั้นสายน้ำจึงเป็นสายน้ำศักดิ์สิทธิ์และ ดอกดาวเรืองทั้งหมดทั้งมวลนะครับถูกโปรยอย่างสวยงามและในขณะนี้ครับบรรยากาศของ การขายร่มรับ สิ่งของมงคลขนมกระยาศาสตร์และ กล้วยไข่นะครับ ตามประเพณีวันศาสตร์ไทยของชาวเพชรบูรณ์ได้เริ่มขึ้นนะครับ ทุกท่านที่มีร่มมาท่านก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับหงายร่มขึ้นครับหงายร่มขึ้น และผู้ที่อยู่ในเรือนะครับ มีน้ำใจครับ วันนี้ นำข้าวต้มต่างหากนะครับ
ต่อไปนี้เราจะไปเดินงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำและจะพาทัวร์ซื้อของกิน
รอบนี้ก็ที่สำคัญนะครับ
เชิญ
เชิญชมอะไร มั่วอีกแล้ว ปิดกล้องดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในงานแล้วนะครับ มาเชิญเดินงานได้เลยครับ
กินดองลูกเลียแพ้ใจเจ้าของในกระท่อมเดียว ดาว
ก็ตอนนี้อยู่ประมาณกลางซอยนะครับคนเยอะ
กลางซอย
คนเยอะมากเลย เดี๋ยว พาชมดูบรรยากาศ คนอย่างเยอะเลยครับ
จะมีปฏิกิริยายังไงบ้างเมื่อเห็นหางของผม
พูดว่าอะไรวะ พอดีร้อนแวะซื้อน้ำ
ก็ซื้อของไง เออ ซื้อน้ำ
พอดีว่าคอแห้งครับ
อ่ะมึงนับหน่อย1 2 3
ไม่กูถ่ายอยู่
กูแบบเลียวๆอย่างนี้แหละกูเลียวกูเลียว
เอาดีเอา ใส่ดี
พอดีคอแห้งอะครับน้อง
คลิปกูไม่มีแก้บอก
อืม
ๆเลยแวะซื้อน้ำครับ
แก้วละกี่บาทครับ
แก้วละ20 บาท
เฮ้ยแก้วทำไมใจ40ครับ
จ่ายตังค์โชว์ดิ
สดชื่น ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปเที่ยวประเพณีอุ้มพระดำน้ำฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ